พระพรหมวชิรญาณประธานศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในสังฆราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและพลเอกธงชัยเกื้อสกุลแถลงข่าวการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาโลกประจำปี 2555 ฉลองพุทธชยันตี 2600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคมถึง 4 มิถุนายนที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
รัฐบาลโดยพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ให้ความสำคัญกับงานทางพระพุทธศาสนาเป็นลำดับแรก จึงได้จัดให้การสนับสนุนการจัดงานฉลองพุทธชยันตี ในทุกๆพื้นที่ที่จัดขึ้น อาทิเช่น มณฑลพิธีท้องสนามหลวง พุทธมณฑล มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดทุกจังหวัด อำเภอทุกอำเภอ ทั่วประเทศ นอกจากนั้นยังมีอีกหลายที่หลายแห่งทั้งที่เป็นวัดศาสนสถานหน่วยงาน องค์กรชาวพุทธ ต่างก็ร่วมกัน จัดขึ้นโดยพร้อมเพรียง
ภายในงานนะคะจะมีกิจกรรมเช่นพิธีบวงสรวงบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าและพระสยามเทวาธิราชการอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลการเดินธรรมยาตราสมาธินิทรรศการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแดนพุทธภูมินอกจากนี้ค่ะพลเอกธงชัยเกื้อสกุลกล่าวว่าเชิญชวนให้ชาวพุทธร่วมกันแต่งกายชุดขาวลดอบายมุขและประดับธงพุทธชแล้วก็มีการประดับธงพุทธชยันตีนะคะเพื่อแสดงพลังของชาวพุทธตลอด 7 วันของการจัดงานค่ะ